วันนี้มาดู พริกขี้หนู ยังไม่แดงเลยนะคะ ตอนนี้มีแต่เขียวๆที่ออกใหม่ กำลังออกใหม่ พริกขี้หนูจะออก นี่ค่ะ ยังไม่มีแดงยังมีแต่เขียวๆ กำลังออกนะคะกำลังออกเขียวๆเต็มต้นเลย มองไม่ค่อยเห็น สีมันเกินไปกับใบ เดี๋ยวก็จะได้เริ่มเก็บกินแล้วให้เขาออกเขียวๆแดงๆบ้าง มีแต่ดอกนะคะตอนนี้ มีแต่ดอกแล้วก็มีฝักเขียวๆ ออกดอกสีขาว มองไม่ค่อยเห็น พริกเป็นสมุนไพร ชั้นเลิศเหมือนกัน มีฤทธิ์ช่วยระบาย ช่วยระบบหายใจโล่ง เราสังเกตดูได้ว่าเครื่องแกงของ บ้านเรา จะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น กินอาหารไทยดีที่สุด มีเครื่องเทศสมุนไพรเพียบ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องแกงเครื่องต้มยำทั้งหลาย กระชาย หอมแดงกระเทียมพริก แห้งพริกสด เป็นเครื่องเทศสมุนไพรทั้งนั้น พริกไทยอ่อนพริกไทยสดพริกไทยแก่ นะคะ พยายามทำ ซื้ออาหารไทยกิน ซื้อกินบ้างทำกินเองบ้าง ตามรสชาติที่เราชอบ ความ รสชาติของสมุนไพร ความ ร้อนความเย็นของสมุนไพร มีครบในตัวเลยค่ะ เราสร้างความสมดุลให้ร่างกายเราได้ โอ้ต้นพริก สูงท่วมหัวเราไปแล้วค่ะ นี่ พ่อหอยแม่หอย ลงไปอยู่ที่สวนข้างล่างนะจ๊ะ ลงไปอยู่ที่สวนข้างล่างนะจ๊ะ พริกขี้หนูนะคะ เกือบจะได้กินแล้ว ออกมาหลายเม็ดเลย เราก็ช่วยเด็ดใบพริกออกด้วย แล้วเขาจะออกเม็ด ออกผลดก เขาจะออกผลดก เม็ดเขียวที่โดนแมลงแทะ กัดกินพริกอย่างอร่อยอร่อย ตอนนี้เขาแก่เป็นสีแดงแล้ว เชิญกินตามสบายเลยนะจ๊ะ แต่เม็ดอื่นยังเขียวอยู่ เม็ดอื่นยังเขียวอยู่ ยังไม่มีเม็ดแดง พริกกำลังออกยังไม่แก่เลยนะคะ ยังไม่แก่เลย กำลังออกดอกออกผล เนี่ยค่ะ เรามองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามัน กำลังเขียว เนี่ยค่ะกำลังเขียวไปทั้งต้น เด็ดใบเด็ดกิ่ง ช่วยเด็ดใบเด็ดกิ่ง เขาจะได้ ติดผลให้เราเยอะๆ เด็ดเลยค่ะ เด็ดเลยไม่ต้องเกรงใจ เด็ดใบ ตกแต่งใบกิ่งก้านให้น้อง เขาจะ พอเขาถูก เด็ดตัดแต่งปุ๊บแล้วเขาจะออกมาเยอะๆ ออกดอกออกผลเยอะ เช้านี้มาดูพริกขี้หนู แดงแล้วนะคะ เขียวอยู่หลายเม็ดวันนี้เห็นเป็นสีแดงแล้ว ยินดีต้อนรับ สู่สวนอันชุ่มฉ่ำน้ำฝน พริกขี้หนู ผักสวนครัว ข้างรั้วเรากินได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ๆน้องๆก็จะแดงตามมา รอแก่ อะไรเอ่ย เด็กๆนุ่งขาว สาวๆนุ่งเขียว พอแก่หน่อยนุ่งแดง นี่เลยค่ะ อะไรเอ่ย พริกนั่นเอง นี่ค่ะ เก็บพริกขี้หนูมากินได้แล้วนะคะ ชุดแรก พริกขี้หนูจากมือของเรา ปลูกด้วยมือของเรา นี่มีแมลงแย่งกินไปเม็ดที่สองแล้วนะคะเนี่ย คงอร่อยอร่อยน่าดูนะ ขอบคุณพริกจากสวนค่ะ <laughs>